สวัสดีค่ะ พบกับอุมิมแอนด์แฮปปี้เวอร์ค่ะ มื้อนี้พาครอบครัวมาฉลองครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปีค่ะ มากับครอบครัวเลยค่ะ มาทั้งสี่คนเลยค่ะ มีคุณแม่ค่ะ พี่ตูม แล้วก็น้องแดนค่ะ แล้วก็น้องยิ้มงามก็วูค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้พากันมาเที่ยวอยู่ที่หาดบุงสะพังค่ะพี่น้อง ตอนนี้รออาหารอยู่นะคะ มาอ่าเบิดครอบครัวเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ อ่าเย็นสบายค่ะ อยู่ใกล้น้ำค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องยิ้มสิพาเมืองบรรยากาศนะคะ ของ อ่าพี่ตุ้มแล้วก็ลูกเล่นน้ำค่ะ แม่กับน้องยิ้มก็จะนั่งให้กำลังใจอยู่เทิงแพนะคะ กินอาหารถ่า นี่ค่ะภาพบรรยากาศน้ำ ค่ะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะน้องเด่นและกะพ่อตูมก็จะ พากันไปเล่นน้ำค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวน้องยิ้มสีไทยอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายน้องเด่นบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
ตานั่นจะตาลูกที่ละพ่อก็ได้
<laughs> มีคนเล่นน้ำแบบหลายเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันครอบครัวค่ะแล้วก็ อ่าพอดีตรงกับครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปีของน้องหยิมนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเมืองบรรยากาศนะคะ ก็จะมีคนเล่นน้ำอยู่ ทั่วหาดเลยนะคะ อยากไปเล่นน้ำอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องหยิมย่านตายค่ะอ่า อาศัยห่วงยางกับว่ายน้ำบ่เป็นค่ะ นั่งเมืองลูกกับ สามีเล่นน้ำกับมีความสุขแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูสเต็ปการโดดน้ำของพ่อกับลูกนะคะ น้องเด่นแล้วก็พี่ตูม <laughs> ไปเลยลูก เออ เอาที่พ่อ มีห่วงยางแล้วนะคะเมื่อเมืองครบรอบ สิบสอง ปีนะคะเขาก็จะเมื่อเมืองสามีกระโดดน้ำโชว์ต่อหน้าภรรยา <laughs> มีห่วงยางค่ะว่าตรงว่าตรงย่านจมอ้าว ระวังนะอ้าวหนึ่งสองสาม เออ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องหยิมกับไปเที่ยวกับครอบครัวแบบม่วนค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ คลิปนี้มีความเฮฮาปาร์ตี้ค่ะพี่น้องสนุกแห้ง พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะทริปเที่ยววันนี้สนุกมาก บ๊ายบาย